สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เลดี้พามากินปูนะคะเด้อปูไข่กับบรรยากาศข้างหลังเลยค่ะ ร่มรื่นดีนะคะทุกคนเลดี้ฝากช่องให้ด้วยค่ะเด้อ เลดี้ พาแซบ ชาแนลค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นการแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ด้วยค่ะเด้อ ให้เลดี้มีกำลังแรงใจได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะฝากให้ด้วยค่ะเด้อทุกคนบ่เว้าหลายค่ะมากินเลยมื้อนี้ มีหยังมาติมีผักค่ะเนี่ยผักเลดี้มาเป็นต้นแล้วค่ะ <laughs> ทุกคน มีผักแตงผักอย่างเลดี้ก็มาเป็นต้นเลย มีปูค่ะปูไข่ นะคะทุกคนค่ะ จะไม่ปูไข่นะ ปูมาไข่นะคะ เดี๋ยวบ่เว้าหลายเลดี้นี่ กินก่อน ค่ะมากินข้างนอกก็จังซี่เด้อค่ะก็สิมีแบบว่า อัน สูงต่ำเพิ่นนำเฮาจังซี่นะค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะนี่ปูไข่แบบจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปค่ะ พามากินข้างนอกไป มากินข้างนอกมันสั่งอันอย่างเดียวนะคะ สั่ง สูงบินต่ำหรอกไม่ได้ว่างข้างๆ โอ้ย ยา ทุกคน เนื้อปู หวานหวานเด้ แต่ว่าเพิ่นสิขาวๆนิดหน่อยนะคะ ดูแบบใหญ่แฮงทุกคนค่ะ เนื้อมันสิหวานๆเพราะว่าเลดี้ชิมมังกรแล้วนะคะเอาแล้ว เต็มปากค่ะทุกคนค่ะ ขออนุญาตนะคะ ลุงมิ้นจำไว้ครับต้นแล้วก็มา ทำงานข้างนอกอ่ะ นะคะ เนื้อหวานหวาน สดๆเลย บ่แม่น กินสดๆเลยค่ะหมายถึงว่าเอามาน่ะสดๆนะ อันนี้เราก็มาลวกมานึ่งค่ะเพราะว่าเดี๋ยวบ่กินดิบเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวกิน สุกทุกอย่าง เดี๋ยวกินดิบบ่เป็น ก็จะอะไร กระเด็นกระดอนใช่ กินยากอยู่ค่ะ แต่ว่ามันแซ่บ ใช้กับน้ำจิ้มบ้างน้ำจิ้มเผ็ดๆหน่อย เรื่องเดี๋ยวผ้ามานั่งข้างนอกนำ ก็ บรรยากาศดีๆเนาะ แต่ว่าทาง ฝูงบินต่ำแล้วก็มานะคะทุกคน ฝูงบินต่ำแล้ว แบบว่า เขามานั่งข้างนอกแล้วก็ออกมา ชมก่อนเฮาอีก ต้องรู้จักก่อนเฮาอีกทุกคนเอ้ย บ่อยากเว้าหลาย โอ๊ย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 เดี๋ยวมันสิหลุด นี่ค่ะ ขาวๆ เผ็ดเลย น้ำจิ้ม นี่ก็ซื้อมาหรอกนี่ ซื้อเจ้าประจำแล้วมา เหงื่อแล้ว หวานหวาน จับหมออยู่หน้าเองเนาะ เป็นไงบ่ วางไว้ข้างนอก เผ็ดด้วยทุกคน เผ็ด ขี้มูกแตกขี้มูกแตนพอแล้ว เผ็ดอยู่เลยทุกคน แล้วก็แซ่บ ตั้งสูงบินต่ำนี่ล่ะ เผ็ด ประมาณค่ะ ไข่เนาะ ค่ะ ทุกคน ก็แซ่บค่ะ เบิดเลย <laughs> แล้วก็นี่ฝากนำเลยค่ะเด้อ ฝากกดติดตามอีกทีหนึ่ง <laughs> ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดช่องของเลดี้เด้อค่ะเด้อ เลดี้ ชาแนล เลดี้ พาแซบบ ชาแนลค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้ว ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเลดี้ ขอบคุณคนที่กดซับสไครบ์นะคะ ขอบคุณทุกๆ คนค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ จะมาติดตามคลิปใหม่ต่อๆ ไปเด้อค่ะเด้อทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ